สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ ตอนนี้ทีมงาน ลุงพลนะครับ มาถึงแล้วนะครับ รถตู้ของคุณลุงเข้าไปข้างในแล้วนะครับ แล้วก็รถพี่นาทีนะครับ เข้าไปแล้วนะฮะ ตอนนี้
โอ้ช่องพี่เสือชัดมากนะตอนนี้นะชัดทุกช่องเลยนะครับ
อ่ากำลังหาที่จอดรถนะครับ
น้องอดิศรเพิ่งมาบอก
แม่นครับ
มีข้าวนะ
โอ้โหนี่นะช่อง
อ๋อขอบคุณครับ
กะเพราอยู่ที่รั้วนะ
เสือพาไปซูมให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ
ขอบคุณครับพี่หนูนานะฮะ
เห็นไหมครับผมนะขอหัวใจสามดวงสามดวงสามดวงดวงนะครับผม ขอหัวใจสามดวงสามดวงสามดวงนะ ให้ลุงป้าหนึ่งดวงให้ทีมทนายหนึ่งดวงให้พวกเรายูทูบเบอร์หนึ่งดวงนะตอนนี้ยังอ่านข้อความไม่ได้นะผมนะขอหัวใจสามดวงสามดวงสามดวงนะครับ
อ่า โอ้โห
นู่นนะน้องมาเอ่อน้องใบบุญอยู่ตรงนู้นนะผม
จอดอยู่หน้าศาลใช่ไหม
จอดอยู่หน้าที่ทำการเลยนะฮะ
โอ้
ค่ะ
ตรงกลางเป๊ะพอดีเลย
คุณลุงใส่สูทหรือเปล่าครับ
ตรงกลางเป๊ะ ลุงใส่สูทค่ะ
โอ้โห ชุดหล่อเลยครับ
นี่นะคะลุงพลเดินไปที่หลังรถเมื่อกี้นะคะ
โอ้โหลุงพล
ใส่สูทมาค่ะ
ใส่สูทสีดำอย่างเราเลยนะป้าแตนก็สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ ป้าแตนใส่กระโปรงสีชมพูใช่ไหม หรือใคร
โอ้ นะขอหัวใจสามดวงสามดวงสามดวงเท่านั้นนะตอนนี้ยังอ่านข้อความไม่ได้นะผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่าเอฟซีเห็นอยู่นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่ด้วยกันนะคะ
อาจจะไกลนิดนึงนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
ค่ะซูมเอานะคะ
ไปดูบรรยากาศนะฮะ
ซูมซูมแล้วนะกล้องที่ถือก็ซูมแล้วซูมที่ตรงนี้แล้วนะ โอ
ซูมมากก็ภาพแตกนะ
้คุณลุงเท่มากนะครับวันนี้นะ คุณลุงใส่สูทเท่มากเลยอ่ะทุกคน ขอหัวใจสามดวงสามดวงเด้อนะครับ
ตอนนี้เดินขึ้นไปที่หน้าศาลเลยใช่ไหมเดินขึ้นไปตรงตรงทางบันได
ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามา
ก
กำลังใจให้คนละสามดวง
็
ส่งกำลังใจมานะคะส่งกำลังใจมาค่ะพวกเราก็อยู่ใกล้ๆ
นะครับผม
เป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้านะวันนี้กันนะครับ
นี้นะคะ
กับพี่ๆยูทูบเบอร์เรานะครับ ก็เมื่อเมื่อวานนะครับ คุณลุงก็พาทนายไปเลี้ยงรับรองนะครับเนาะ วันนี้คุณลุงจิมมี่ก็เตรียมอาหารนะครับ
อย่าลืมนะครับของหัวใจสามดวงให้กับ
กับ ให้กับทางทีมทนายไว้นะครับ
คุณลุงคุณป้าให้กับทีมทนาย
อาหารเช้าเนาะ
แล้วก็ให้ยูทูบเบอร์นะวันนี้นะส่งกำลังใจส่งหัวใจสามดวงนะ
วันนี้รอดูนะครับ จะมีความคืบหน้าของ
พี่เสือเชื่อว่าหลาย
เหตุการณ์วันนี้ให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ
ให้กำลังใจคุณลุงมาตั้งแต่แรกนะฮะณตอนนี้ก็หนึ่งปีกับอีก เก้าเดือนแล้วนะฮะหนึ่งปีเก้าเดือนเนาะนะฮะ พฤษภาก็ครบสองปีนะฮะ ตอนนี้เดือนมีนาหนึ่งปีสิบเดือนแล้วเนาะนะทุกคนนะไม่ใช่เก้าเดือนนะหนึ่งปีสิบเดือนแล้วนะ
นี่ก็เนี่ยครับพี่เสือนะอยู่ข้างๆพี่เสือสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับผมตอนนี้พวกเราก็มา
นี่นะฮะ เยอะมากเลยนะฮะ
ยืนเกาะรั้วนะครับ
พี่ทีซีสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะทั้งสี่เรา
นี่ เราเจอคนรูปหล่อบ่าวนุหลานลุงพลสวัสดีครับผมนะฮะ
มาแต่โดนแล้วบ่
ฮากามาฮอดครับนะฮะ อ่านี่ครับทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้มาเพียบเลยครับ ฮะพี่บ่าวหอมก็มานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็มีทั้งสื่อใหญ่ก็มานะครับ สื่อใหญ่ก็มานี่นะครับ สื่อมวลชนช่องใหญ่ช่อง หลายๆช่องนะฮะเขาก็อยู่ประจำการตรงนี้นะครับ วันนี้
ลุงเข้าไปข้างในแล้วเนาะ
เข้าไปแล้วเหรอฮะโอเค แสดงว่าเพิ่นจอดอ่าตรงนั้นเลยเนาะ หาที่จอดไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็ พอดีเนาะเวลาเก้าโมงผมก็มาถึงเก้าโมงนิดๆนะครับ อ่าลุงถอดสูทแล้วใช่ไหมครับนั่นน่ะน่ะ อ่าเสื้อขาวนะครับ เสื้อขาว คุณลุงถอด ถอดสูทเมื่อกี้ออกเนาะ ตอนแรกเห็นใส่เป็นสูทเป็นแจ็คเก็ตหรือเปล่านะ
อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะตอนนี้ขอโทษ
นี่ก็ เห็นแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ขอทานตะวันกันนะครับ ทุกท่านนะครับ คนละสามดอกใหญ่ๆเลยนะครับทานตะวันนะฮะ
อย่าใช้อย่าใช้ไอโฟนไอโฟนอย่าใช้
สำนักทนายความธรรมรังสีนะครับ เป็นไรครับอ่า มาดูบรรยากาศนะครับ ด้านนอกนะครับ ระหว่างที่เรามาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานนะครับ ด้านนอกเป็นอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ บรรยากาศด้านนอกนะครับ นี่มาดูพี่อนุวัฒน์ของเราพี่อนุวัฒน์สวัสดีครับนะได้อะไรกินครับพี่
ข้าวผัดกะเพราครับผัดพริกแกงนะครับ
อ๋อ นี่คือการทำงานแบบว่าสดๆเลยนะครับ
สดๆถ่ายทอดสดไปด้วยแล้วกินไปด้วย
ถ่ายไปด้วยกินไปด้วย
ดูไม่สุภาพนิดนึง
ไม่เป็นไร
ว่ามันต้องทำกับเวลา
ใช่มันหน้างานมาปุ๊บปั๊บนะนี่แหละครับ เวลามีค่ามากนะครับ นะ นี่บรรยากาศนะ ผมก็ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยครับ ผมมาก็จับจูดเลยครับ นะครับ ออกออกมาจากบ้านช้านะครับทำให้ ไม่มีเวลาเตรียมตัวนะฮะ ถ้าออกมาเร็วก็จะเหมือนพี่ๆเขานะครับ มานั่งรอแล้วก็มีเวลาเซตอุปกรณ์รอนะฮะ วันนี้ก็ นี่แหละครับ ดูรถทีมงานยูทูบเบอร์พี่ๆดูเอาจอดตั้งแต่นู่นอะปากซอยจนถึง เนี่ยนะครับสำนักงานท่องเที่ยวนะครับ รวมมาถึงจอดข้างหลังนะครับ สารอ่าศาลากลางเนาะ หลังสำนักงานท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้อาศัยตรงนี้นะครับ ใครไม่เคยมานะครับถ้าถ้าด้านหน้าเต็มนะครับท่านจะต้องมาเลี้ยวตรงนี้นะครับเห็นไหมครับรถสามล้อตุกๆตรงนี้ มันจะมีทางแคบๆเลี้ยวเข้าไปได้ครับแต่ถ้าใครขี่เลยไปแล้วท่านจะไม่มีที่จอดนะครับ ท่านจะไปจอดไกลมากนะครับ อันนี้แจ้ง เอฟ ซี ไว้ถ้าใครไม่เคยมานะ ใครไม่เคยมานะครับต้องสังเกตดูดีๆนะครับที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปได้นะตรงมอเตอร์ไซค์ออกมานะครับแคบๆนะครับ แต่เข้าไปข้างในแล้วมีที่จอดเยอะนะครับแต่เขาชอบมาจอดกันตรงนี้ครับเขามาออกันตรงทางออกเนี่ยมันทำให้ อ่าด้านด้าน ด้านทางเข้ามันแคบนะฮะ อ่าอันนี้ ดูบรรยากาศนะครับผม อ่าตอนนี้อดิศรก็มาถึงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมวันนี้ฝาก ชมโฆษณาชมคลิปย้อนหลังให้แอดด้วยนะกันนะครับนะดูบรรยากาศ ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ เราทำได้คือ มาให้กำลังใจนะครับส่วน เรื่องในชั้นศาลก็คือปล่อยให้เป็นอำนาจของทีมทนายความนะครับผมนะตรงนั้นเราก็จะไม่ก้าวร่วมนะครับ ก็ดูบรรยากาศเอานะครับ ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะครับเราสามารถเข้าห้องน้ำได้ตรงตึกสีส้มสำนักงานท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นตรงนู้นนะครับ ใต้ถุนศาลากลางอาคารหลังสีขาวๆนะครับมีห้องน้ำชายหญิงนะครับรองรับ ใครที่จะมาใครอยู่ใกล้มุกดาหารอยากจะมาเจอพวกเรามาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนก็เชิญนะครับห้องน้ำสะดวกสบายครับ กับข้าวก็ตรงนี้ครับเราได้อาศัยร้านส้มตำร้านนี้นะครับกินเป็นประจำแล้วก็มีร้านกาแฟร้านน้ำนะครับสองร้านเนี่ยจะขายดีทุกครั้งที่เรามานะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่หน้าศาลมุกดาหารนะครับ กับนัดแรกของคดี น้องชมพู่นะครับลุงพลขึ้นศาลกับทีมทนายชุดใหม่สวัสดีครับนะฮะ
อดิศรเป็นไงบ้าง
เพิ่งมาถึงครับผม
เพิ่งมาถึงทานข้าวหรือยัง
ทานมาแล้วครับ
ทานมาแล้วนะคะเนาะ ช่องอดิศร
อยู่กับอยู่เป็นกำลังใจด้วยกันวันนี้ ครับผมอ่า